ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ขออนุญาตถามชื่อคุณพ่อหนะครับคุณพ่อชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับพ่อ
อ๋อชื่อเกริกครับ
อ๋อพ่อเกริก อืมพ่อเกริกนะครับผมมันเห็นคุณพ่อเมื่อวานโทรมาบอกว่าโหแนวทางนี้แม่นมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ลองดูนะงวดนี้
อืม ครับครับมันขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ มันเข้ามากี่งวดแล้วครับพ่อ
เข้ามาตลอดเลยครับ
อ๋อเข้ามาตลอดเลยเข้ากี่ตัวครับพ่อ
สามตัว
โอ้เห็น
สามตัวด้วยสองตัวด้วยแต่ส่วนมากก็สามตัว
อ๋อครับ ครับครับที่คุณพ่อส่งมาให้ดูนั่นถูกตั้งแต่660เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ตั้งแต่เข้าพรรษามาเลย
อ๋อ โอ้ตั้งแต่เข้าพรรษามาเลยอืมครับครับครับ อืมก็คือว่า3ตัวตลอดใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืม
นี่ก็สองตัวเนี่ยออกพรรษา น่าจะเป็นสองตัวนะ
อ๋อทำไมล่ะครับพ่อ
เพราะงวดแรกเพราะเป็นงวดแรกผมไม่รู้ว่าท่านจะให้เราสามตัวหรือสองตัวแต่มาสามตัวอยู่
อืมครับแต่ว่าคือว่าที่ผ่านมาที่พ่อทำน่ะออก3ตัวตลอดใช่ไหมครับพ่อ
ใช่การสามตัวตลอด
อืมครับพ่อขออนุญาตถามที่ไปที่มาแนวทางเลขของพ่อหน่อยครับพ่อได้มายังไงครับพ่อ
อ๋อมีวิชาอยู่ครับ
มีวิชาอ๋อคุณพ่อมีครูบาอาจารย์อย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
มีครับมีครูบาอาจารย์สอนมา
อ๋อทำขันน้ำมนต์อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ขันน้ำมนต์นี่คุณพ่อทำกลางดึกใช่ไหมครับ
ประมาณ4 ทุ่มครับ3 ทุ่ม4 ทุ่ม
อ๋อ
จึงจะแม่นนะครับ
ครับ อืมครับก็คือว่าคุณพ่อนี่ไม่เคยออกช่องไหนมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
แค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับเคย
ทำที่สุรินทร์
อ๋อครับคุณพ่อนี่เคยเอาตัวเลขไปออกทางช่องนะครับ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
อ๋อแต่ว่าไม่เคยแบบให้ใครโทรสัมภาษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่เคยครับไม่เคย
อืมครับครับ ทีนี้คุณพ่อเนี่ยโทรหาแอดมินเพื่อว่าที่ว่าจะอยากแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ทางช่องใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
อืมครับเผื่อ FC ได้โชคได้ลาภ
ก็ ส่งไปให้อาจารย์
อ๋อ ครับครับ อืม เพราะว่าที่ผ่านมานี่มันเดินดีมาตลอดใช่ไหมครับพ่อ
ครับเจอดีตลอดเลยครับ
อืมครับที่คุณพ่อส่งมาให้นี่660แล้วก็662 665นี่มันถูกอย่างงั้นจริงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับถูกอย่างนั้นเลยครับเล่นในขันน้ำมนต์อยู่ ไป
อืม
ก็ ศาลแม่นี่นั่นแหละส่งให้แกเหมือนกันในนั้นรู้จักพ่อหมดเลย
อืม
ที่ศาลนะทุกคนรู้จักหมดเลย
อ๋อ ครับครับ อืมครับ ก็คือว่าคุณพ่อนี่ก็รู้จักเยอะเหมือนกันในวงการแบบทำแนวทางทำเลขอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมครับ
ปูเทพ
อ๋อครับสนิทกัน
ครับแกไปปล่อยเหมือนกันให้แกไปให้ FC เยอะอยู่
อ๋อ ครับครับก็คืออันของคุณพ่อเนี่ยทำขันน้ำมนต์มาปั๊บแล้วก็มานั่งตีว่าเห็นเป็นเลขตัวไหนอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมครับส่วนใหญ่นี่คุณพ่อเวลาทำพิธีเนี่ยจะทำคนเดียวหรือว่าทำยังไงครับพ่อ
อ๋อก็ทำคนเดียวมีลูกศิษย์มีแฟนเขาขึ้นผ่านครูเองบางทีก็ลูกศิษย์ขึ้นมาผ่านครูเอง ขึ้นผ่านครู
อืมขึ้นพานครู
เมื่อคืนก็ลูกศิษย์พักพวกกันนี่แหละมาขึ้นผ่านครูนั่งทำสองคนอยู่
อ๋อครับครับครับ อืมทีนี้ของ
แต่คนนี้เขาจะถูกบ่อยไงคนนี้เขาจะถูกกับพ่อบ่อย
อ๋อครับพ่อ
ครับ
อืมครับทีนี้ของงวดนี้นี่คุณพ่อทำเมื่อคืนนี้ได้ตัวไหนบ้างครับพ่อ
ก็397นะตัวเดียวเลย
อ๋อ397ตัวเดียวเลย
ใช่
อ๋อครับ
ส่งให้แอดดองไปแล้วอ่ะ
ครับครับ
397กับ397ใช่ไหมเลข7เลข9กับเลข6มันคล้ายๆกันก็3 7336ด้วย736ก็เป็น39ตัวนี้แหละ
อืมครับครับ
397นี่แหละ
ครับ
แล้วก็793นี่แหละ763นี่แหละตัวนี้มันจะสับเปลี่ยนกันได้ตัวหนึ่ง
อืม ครับครับครับพ่อ อืม397แล้วก็367เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่
อืมครับ ก็คือแต่ละงวดนี่คุณพ่อต้องระบุด้วยไหมครับว่าทำเป็นวันพระหรือว่าทำกี่รอบอะไรอย่างงี้ครับพ่อ
อ๋อ ทำวันเสาร์วันเดียวครับ
อ๋อครับ
งวดหนึ่งจะทำสองครั้ง
ครับ
ถ้าเลขมาชนกันแบบงวดนี้จัดได้เลยเนี่ย
อ๋อครับ อ๋ออันนี้ที่พ่อทำนี่ก็คือว่ารอบที่2แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่รอบที่สองแล้วเลขชนกันด้วย
อ๋อ ครับครับ อืมก็คือว่าได้397กับ367เนี่ย2รอบเลย
ใช่ครับใช่
อืมครับ แล้วก็คุณพ่อนี่
ก็ลองพิจารณาดูนะแอด
ครับพ่อ ครับ
เพื่อจะเข้าสามตัว
อืมเพราะว่ามันเคยเข้าใช่ไหมครับพ่อ
เข้าอยู่แล้วครับเข้าแน่นอน
โอ้โฮครับ
แต่มั่นใจว่าเข้าแน่นอน
ครับพ่อ
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะไอ้นั่นหรอกแต่ว่าเราทำเคยเห็นมาเนี่ยเข้าตลอดไง
อืมครับ
เข้าตลอด
ครับ อืมครับก็คือของคุณพ่อนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์อย่างเดียวมีความฝันเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้มีไหมครับพ่อ
ไม่ฝันครับไม่ฝัน จะไม่ฝันเลย
อืม ครับครับ อืมก็คือหลักๆเอาเป็นเลขขันน้ำมนต์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับทำได้ขันน้ำมนต์อย่างเดียวครับ
อืม
ทำกับเหรียญนะเหรียญเก้ากาเหรียญ
อ๋อ
รัชกาลที่9สองหัวรัชกาลที่5กับรัชกาลที่9ก็ทำได้เป็นเลขลาวเลขลาวเคยทำมาครั้งนั้นออกสามตัวตรงๆเลย
อ๋อ อ๋อครับพ่อ อืมก็คือว่าต้องใช้ของดีใช่ไหมครับพ่อในการทำ
แต่ ใช่ต้องใช้เงินเก้ากาอย่างเดียวครับ
อืมครับ
เงินเก้ากา แต่เหรียญรัชกาลที่9ก็ทำได้ตอนนี้ที่ท่านบอกมาบอกทำได้3เหรียญนะแต่มีเหรียญ2หัว
ครับ
กับ เหรียญ อะไรเนี่ยจำไม่ได้ครับเขา
อ๋อ
มาบอกแต่ยังไม่ผมไม่ได้ลองทำนะยังไม่ได้ลองท
ครับครับครับ อืมผมก็เคยเห็นแล้วก็เคยรู้จักแต่เหรียญช้างสามเศียรอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อได้ไหมครับอย่างงั้น
ำได้ ช้างเสียนได้อยู่นะ
อ๋อ
แต่ช้างสามเสียนนะ มีอาจารย์ที่ สวนพึ่งเก่งมากท่านเก่งมากแต่ท่านไม่ออกสื่อ
ครับ
แต่ช้างสามเสียนนะแต่พ่อไม่เคยทำพ่อจะทำเงินก้าวไกลอย่างเดียว
อ๋อครับครับครับพ่อ อืมก็ลองดูเนาะพ่อเนาะเพราะว่าพ่อนี่ก็ไม่ค่อยได้ออกสื่ออย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ออกครับไม่ออกจะบอกอย่างเดียว
อืม ครับครับแล้วก็ครับครับพ่อ แล้วก็นี่ด้วยเนาะพ่อเนาะเลขมีแค่เม็ดเดียวตัวเดียว
เนี่ยตัวเดียว
อืม
ไม่เคยให้หลายตัวเลย
อืมครับ
ให้ตัวนี้ก็ตัวเดียวเลย
ครับ อืมครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนเนาะพ่อเนาะเลขไม่เยอะนะครับ
ครับไม่เยอะเลยตัวเดียวเลยครับมีส่วนมากจะมีเลข9กับเลข6มันจะคล้ายกันแค่นั้นแหละ
ครับ อ๋อครับพ่อ
ที่สังเกตดูมันแอดนิวสังเกตดู3งวดติดๆแม้เลขมันจะมาตัวเดียวตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเลย
อืมครับพ่อ
เลขจะมาตัวเดิมเลย
ครับครับ
นั่นแหละเลขจะมาลักษณะนี้นี่ก็มาลักษณะเหมือนเดิมด้วยเนี่ย
อ๋อครับ
มาลักษณะเหมือนเดิม
ครับ ครับพ่ออืมขออนุญาตถามพ่อหน่อยครับอืมวิชาที่พ่อได้มาหรือว่าได้มาทำเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเนี่ยคุณพ่อนำมาจากไหนครับได้มาจากไหนครับ
อ๋อจากองค์พ่ออีกองค์สอนแต่เขาสอนมาหลายปีแล้วแต่ไม่เอาไม่รับ
อืมครับ
ไม่รับ
ครับ อืมก็คือว่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์อีกทีใช่ไหมครับพ่อ
ครับ มันอยู่ที่บุญเราด้วยแหละบุญเพราะบุญเราก็เยอะอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
บุญเรา ไปลงถ้ำลงอะไรเจองูเขางูไม่กัดเราไปนั่งอยู่ทีหนึ่งทีสองก็ไม่เคยกัด
อ๋อ อ๋อครับ อืมครับก็คือว่าวิชานี้ คุณพ่อเรียนมานานหรือยังครับ
ก็ปี465 ตอนก่อนโควิดหลังโควิดนี่จำไม่ได้หลังโควิดมั้ง65เนี่ย
อืมครับพ่อ
ท่านบังคับให้เอาอ่ะตอนหลังไม่เอาแต่ท่านบังคับให้
ครับ
เอา
ครับ
พอเอามาทำก็ออกเลย711เลยทำลอง 711แล้วก็372อะไรตอนนั้นน่ะ
โอ้ อ๋อครับพ่อ
นั่นแล้วก็เข้ามาตลอดเลยครับแต่ไม่เคยปล่อยข่าวแต่ตัวเองซื้อไม่ได้นะ
อืมครับ ครับ ครับพ่อ
ตัวเองซื้อไม่ได้
อืมครับครับ อืมแสดงว่า3ตัวนี่ถูกบ่อยมากเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ วันนั้นไปกินข้าวที่จังหวัดตากก่อนเข้าพรรษาปีแล้วก็ให้เขา605
ครับ
เฮ้ย นั่นแหละ ไปร้านอาหารก็ถูกกันเต้ไปหมดเลย
โอ้ครับพ่อ อืมครับครับ
ให้ตัวเดียวส่วนมากใช้ตัวเดียวครับ
อ๋อตัวเดียวอย่างงี้เลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ตัวเดียวอย่างนี้เลยก็ 379เนี่ย397เนี่ยตัวเดียวเลย
อืม ครับครับพ่อ อืม
จะรู้ว่าเลขเปลี่ยนนั่นแหละเลขเปลี่ยน
ครับ
เลขมาเป็น397
ครับ อืมครับส่วนตัวนี่ของคุณพ่อจะมีแนวทางเพิ่มอีกไหมครับพ่อโค้งสุดท้ายเนี่ยครับ
ไม่มีครับตัวเดียวเลย
อ๋อตัวเดียวเลยนะครับ
ครับตัวเดียวเลยไม่อะไรเลยตัวเดียวเลย
อื
ค่ะ
มครับครับ อืมตัวเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อืมครับยังไงก็ขอขอบคุณพ่อนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ
ครับก็ลองดูงวดนี้แหละ
ทาง FC ครับ
ลองดูว่ามันจะเข้าไหมพอออกพรรษางวดแรก
ครับพ่อ ครับ
ครับ
อืมแต่ว่าหลักๆที่ว่าแม่นๆนี่แม่นตอนเข้าพรรษาใช่ไหมพ่อ
เมื่อแม่นทุกออกพรรษาก็แม่น
อ๋อครับ
ออกพรรษาก็แม่นเข้าพรรษาก็แม่น
ครับ
แต่ว่าเข้าพรรษาปีนี้เขาให้3ตัวปีก่อนให้2ตัว2ตัวล่าง
อ๋อ อ๋อครับ
ปีก่อนให้2ตัวล่าง
ครับ
ท่านจะให้2ตัวล่าง
ครับ
เขาบอกว่าล่างอย่างเดียวเลย
อืมครับครับ
จะไม่บอกอะไรจะบอกล่างอย่างเดียวเน้นล่างอย่างเดียวเลยเลข
ครับครับ
งวดนี้ปีนี้เขาให้3ตัวบนก็เนี่ยออกพรรษางวดแรกเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าสามถ้าออกพรรษางวดนี้นะถ้าเข้า397เนี่ยคือว่าเลขจะเข้าท่านจะให้3ตัวตลอดเลย
อ๋อครับพ่อครับ
ให้บนตลอดเลย
ครับครับ อืมครับโอเคครับ
จะต้องซื้อล่างมั่งเผื่อล่างมั่ง
ครับครับพ่อ
ต้องเผื่อล่างมั่งเพราะว่างวดแรกด้วย
อืม ก็คือ
ออกพรรษา
ครับพ่อ ครับแล้วก็แนวทางของคุณพ่อก็ไม่เยอะเนาะพ่อเนาะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่ให้ได้ไม่หลายตัวเหมือนคนอื่น
ครับ ครับ
นอกจาก7เป็น1แค่นั้นแหละ
อืมครับ
6 เป็น9แค่นั้นแหละมีแค่นี้แหละ
ครับครับพ่อ
7
ครับ
ถ้าเป็นหนึ่งก็เป็น 391ใช่ไหมคะ
นี่ก็ ใช่ใช่ครับใช่พูดถูกเลย
อืม
อืมครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ก็ได้เนาะพ่อเนาะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหยิบจับเอาเองก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ แต่ให้จับเอาเอง
ครับครับพ่อ
จะมาแน่นอนไม่ผิดหรอกเลข
ครับ อืมบางทีอาจจะแบบตีลังกามาอย่างงี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืมครับโอเค
ก็เคยทำนั่งทำอยู่เลขคนอื่นดูช่องเหมือนกันดูช่องนิวดูช่องทุกคนทุกช่องนั่นแหละ
ครับพ่อ
ดูปุ๊บเลขเราไม่เหมือนคนอื่นเลย
ครับ
เราบอกเอาเลขเราจะออกไหมเนาะอยู่ๆเลขเราออกเต็มเลย3ตัวเงี้ย
อ๋อครับครับพ่อ อืม
ก็แปลกดีเหมือนกัน
เพราะว่าเลขดังๆส่วนใหญ่มันไม่ค่อยออกเนาะพ่อเนาะ <chuckles>
ใช่ไม่ค่อยออกมาออกเลขเราอ่ะ
ครับ ครับครับพ่อ
ก็ยังอึ้งเหมือนกันครับบางทีก็อึ้งตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ตอน62 662ก็ซื้อตัวพันคูณพันนะ
โอ้
ไปนอนซื้อที่ศาลแม่นี่ด้วยนะครับ
ครับพ่อ
ไปซื้อตัวเดียวเลย
อ๋อตัวเดียวเลย
ไปถามก็ดูได้เลยใช่
อื ม
ไปนอนเล่น ไปหาทำบุญให้แม่ก็ขับรถผ่านไปที่ศาลแม่นี่ก็นอนเล่น ซื้อหวยตรงนั้นแหละวันนั้นน่ะ
อืมครับ
ก็ซื้อตรงนั้นแหละ
อ๋อซื้อแบบ662ตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ซื้อ62ตัวเดียวเลยกับ37
อื มครับ
ค่ะ
ไปถามก็ดูได้เลย
อืม
ขนคิงลุกเลยเนาะ
ครับ
เออโอ้
ค่ะ
อาครับเผื่อ FC มีบุญสัมพันธ์ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อเนาะอาจจะได้มีบุญกันต่อจะได้ร่วมบุญกันเนาะพ่อเนาะ
เจริญเจริญเจริญพ่อดูดวงและดูหมอดูไม่ได้ดูดวงนะแต่มองน้องลักษณะ นิวกับแฟนนะ
ครับ
โอเคเลย
ครับพ่อ
โอเคเลยแต่ว่าจะช่วย
อืมครับ ครับพ่อ <chuckles>
ใช่ใช่ก็เอาแต่นิวพารวยเพราะนิวเป็นคนรับคนแรกไง
ครับ ครับพ่ออืม
ก็มีสัจจะมีอะไรในตัวนะเจริญทั้งนั้นแหละลูก
ครับ ครับพ่อ
อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรมากมายเพราะ
ครับ
เดินทางเราดีๆเราจะรวยทุกคน
ครับพ่อ
ให้เขาปลดหนี้ไปเยอะแล้ว
ครับ
แต่ตอนนั้นไปซื้อไปเหมา09ไปซื้อเหมา09ในแผงนะ
ครับ
แล้วก็ซื้อ09ให้คนขายลอตเตอรี่ไปใบหนึ่ง
ครับ
ซื้อเองให้เขาเอง
ครับ
หวยออกตอนเย็นออกหวยออก09ข้างล่างอ่ะ
อ๋อครับ
เขาก็โทรมาแต่เขาปฏิเสธเขาว่าไม่ใช่เรา ก็ไม่เคยตามไม่เคยทวงไม่เคยอะไรก็ปล่อยเขาไป
อืม อ๋อครับพ่อ
อยากให้เขาถูกอยากให้เขารวยไง
อืมครับพ่ออืม ก็สาธุบุญกับพ่อด้วยเนาะ
ครับก็ลองดูงวดนี้นะแอด
ครับพ่อ
พ่อคิดว่ามาตัวนี้แหละ
ครับครับ เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณ พ่อมากๆนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
ครับครับ
แนวทางของพ่อเกริกนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ